สามเณรเชฟผู้ใฝ่ธรรมจากศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง
เชฟครับ
น้องสามเณรเชฟ มาจากโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านสันกำแพงครับ
ครับ ชุมชนบ้านสันกำแพง เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ปสองครับ
ปสองโอ้โห แล้วมาบวชที่ไหนเนี่ย
มาบวชที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง
โอ้แล้วบวชแล้วสามเณร ได้อะไรบ้างไหม
ได้ความรู้เกี่ยวกับ นรกสวรรค์ธรรมะ
อ๋อธรรมะ แล้วแล้วสามเณรได้นั่งสมาธิไหม นั่งสมาธิแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
จะเริญครับ
นั่งแล้วมีอะไรมั้ยมีอะไรไหม
นั่งแล้วมีสมาธิ
มีสมาธินะ แล้วจิตใจเป็นยังไงบ้าง
จิตใจ
นะ
ใจ ร่าเริงครับ
ร่าเริงเนาะ แล้ว ในใน แล้วนั่งสมาธิมีองค์พระไหม
มี
มีที่ไหน
ในกลางท้องครับ
มีที่อยู่ที่ไหนนะ
กลางท้องครับ
กลางท้องเนาะ ตอนนี้มีมีองค์พระไหม อยู่ที่ไหนครับ
กลางท้องครับ
กลางท้องนะ สามเณรเชฟนี่เป็นผู้ที่ สนใจธรรมะเนาะ เมื่อกี้ก็ไปหยิบหนังสือพระไตรปิฎกมานี่มาอ่าน อ่านถึงไหนแล้วครับ อ่านถึงหน้าไหนแล้วอ่ะ
หน้าสองครับ
อ่าดูที่ตรงไหนหน้าเปิดให้ดูหน่อยสิ นี่สามเณรเชฟเขาจะ ว่างๆเขาอยากจะมาอ่านหนังสือพระไตรปิฎก ขออนุญาตพระอาจารย์มาอ่าน นี่ไหนหน้าไหนครับ หน้าไหนครับ พระไตรปิฎก หน้าสองเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ย อืม เนี่ย ก็นี่เป็นผู้ที่ใฝ่ธรรมตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะแสดงว่ามีบารมีเยอะมากเลยสามเณรเชฟ
ตั้งแต่หน้าแรก
อ่าอ่า อ่าว่างๆก็อ่านนะ อ่าโมทนาบุญกับสามเณรนะครับ